สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนหาโทเค็นและอธิบายโทเค็นโมโคเกี่ยวกับกิจกรรมโมโคนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ก็สำหรับคนนะครับสำหรับคนไหนหรืออะไรที่ยังไม่ได้ทำรับไอเทมถาวรฟรีนะครับ แนะนำให้ทำตรงนี้ Free Fire Max นะ เป็นแอปพลิเคชันเดียวกันเป็นเกมเดียวกันนะครับผมซึ่งใช้ ไอ ดี เดียวกับ Free Fire ธรรมดานะ ซึ่งแค่ลงทะเบียนเราก็รับไอเทมถาวรนะครับผมหนึ่งล้านคนเนี่ยคือได้หมดเลยสำหรับคนที่ยังไม่ลงครับพี่จะคัดลอกลิงก์ของพี่วางไว้ให้นะครับ ก็สามารถกดเข้าไปได้เลย กดเข้าไปแล้วอิน Facebook หรือล็อกอินอะไรก็ได้นะครับผมก็คือของน้องนั่นแหละให้เป็น ไอ ดี ของน้องนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปใน Google Play นะครับผมก็เข้าไปใน Play Store หรืออะไรเนี่ย ก็กดลงลงทะเบียนล่วงหน้าครับก็จบนะครับเป็นอันจบนะครับ ก็รอรับอย่างเดียวเลย พอตัวเกมมาปุ๊บเราก็รับไอเทมถาวรฟรีๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปกดกันนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะอธิบายโทเค็นสามอย่างนะครับ แบบละเอียดยิบเลย แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอไปเคลียร์ปัญหาเล็กน้อยครับสำหรับท่าทางแอนิเมชันนะครับ ซึ่งพี่มีอันนี้ก็ถือว่า rare แล้วนะครับ ผมเป็นครอบบ้านะ ไม่ได้มีขายแล้วนะครับ ผมก็ถือว่าเท่อยู่แล้วนะครับผมและมันมีมาใหม่เป็นของแมคลาเรนนั่นเอง ซึ่งพี่บอกแล้วเดี๋ยวพี่จะจัดให้ดูนะครับผมแต่พี่บอกเลยพี่ไม่อยากได้ชุดซุปซุปตาวันหยุดว่ะ มันเสี่ยวอ่ะ นี่มันเป็นท่านี้นี่นี่ดูขี่มา drift แล้วก็สไลด์กระโดดสไลด์มาข้างหน้ามันนี่โคตรเท่นะครับผมก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์นะครับผมก็พี่ไม่อยากได้ครับพี่ไม่อยากเสียประมาณพันกว่าเพชรนะครับผม <coughs> ไม่อยากได้ชุดนี้เลยคือไม่ชอบเลยนะครับผมก็ไม่ชอบนะ แต่แว่นมันสวยดีนะ ก็ไม่เป็นไร ถ้าพร้อมแล้ว กดไลค์เป็นกำลังใจกับพี่กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็อ่ะมาสี่เก้าเก้านะครับ ขอให้ได้ท่าเลยนะครับ ทีเดียวได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปได้ เออเรียบร้อย เรียบร้อยไปเลยนะครับ ผมเรียบร้อยพูดยังไงได้อย่างนั้นนะครับผมได้มาแล้วนะครับผม Speed and Style นะครับผมเป็นท่าแอนิเมชันนะครับ ไม่สามารถกดได้แต่เวลาเราชนะหรือเข้าห้องรออ่าห้องห้อง สี่ วี สี่ หรือแบบเชิญเพื่อนมามันจะโชว์เอฟเฟกต์นะก็เท่เลยนะครับผมก็ได้สมใจเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แต่อันนี้ก็ทิ้งไปเลยไม่ต้องเอาแล้ว มันมันมันเกลือเกินมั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 นไร้ประโยชน์มันเป็นแค่ชุด เออ ก็ไม่ชอบไงคือคนไม่ชอบไงเออก็ประมาณนี้แหละพี่ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับมีสองทางและแอนิเมชันก็เก็บไว้นะครับผมโอเค มาเดี๋ยวเราขอทดสอบสักแป๊บนึงครับ กดเชิญใครดีว่า ไม่มีไม่เป็นไร ก็สร้างห้องขึ้นมาเลยก็จบนี่ก็สไลด์โอเค ก็เท่ดี และเราจะมาพูดถึงโทเค็นชิ้นแรกก็เป็นโทเค็นสามเหลี่ยมพีระมิดสีเขียวนะครับผมก็คือสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับผมซึ่งจะไม่เกี่ยวกับข้างในเลยครับเกี่ยวแต่กับข้างนอกต้องเก็บทั้งหมดทั้งหมดกี่อันยี่สิบอันนะครับผมยี่สิบอันเลยนะครับผมเอาไว้แลกอะไรไว้เอาไว้แลกไม้เบสบอลนะครับเผื่อคนไม่รู้นะพลาดไปเดี๋ยวงงสับสนคือสีเขียวไว้แลกไม้เบสบอลนะครับผมก็คือลงเล่น สี่ วี สี่ สังหาร damage หนึ่งพัน แล้วก็เล่นโหมดธรรมดาหนึ่งทีนะครับผมหนึ่งครั้งนั่นเองนะก็จะเอาไว้ใช้แลกไม้เบสบอลกับตั๋ว Diamond Royale นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนี่ damage หนึ่งพัน ก็ง่ายๆนะปาระเบิดเข้าไปดีแป๊บเดียวมันก็ได้นะครับผมโอเคอันนี้ก็ง่ายๆนะครับโทเค็นตัวนี้อย่าไปใส่ใจนะครับก็เล่นแล้วเข้าค่อยเข้ามารับเนาะก็ง่ายๆเลยตัวนี้ก็คือไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงแบบแบบไม่มีความยากนะครับผมก็ไม่ต้องงงนะครับอันนี้คือแยกไปเลยส่วนหนึ่งนะครับก็คืออันนี้อยู่ข้างนอกอ่ะพี่ใช้คำว่าข้างนอกนะครับผมก็โทเค็นตัวนี้ก็ ประมาณนี้แหละลงเล่นหนึ่งครั้ง สี่ วี สี่ ลงเล่นในโหมดธรรมดาก็คือโหมดห้าสิบคนเกาะสวรรค์ map ใหญ่นะครับผมแล้วก็สังหารศัตรูอีกสามคนนะครับผมแล้วก็ damage หนึ่งพัน ก็จบนะอ่าโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็ได้ไม้เบสบอลเท่ๆไปเลยยี่สิบอ่าโทเค็นเนาะโอเคต่อไปเนี่ยอันนี้ประเด็นหลักครับบางคนงงหายังไงครับก็จะพูดถึงโทเค็นพีระมิดสีม่วงนั่นเองนะครับผมซึ่งพี่จะบอกรายละเอียดที่พี่เก็บนะครับสี่สิบเจ็ดอันนี้คือพี่วันนี้พี่เก็บไปร้อยอันนะครับผมซึ่ง map มันเป็นอย่างนี้พื้นที่ที่พี่ชอบลงนะครับเมื่อเส้นทางเครื่องบินมาก็จะลงเกาะแก้วก็วิ่งมาเกาะแก้วแล้วก็ไปโรงงานไฟฟ้าประมาณสามจุดตรงนี้ที่พี่หาบ่อยๆนะครับผมยกตัวอย่างให้ในคลิปเลยนะครับผมมันจะ drop ตาม map แบบนี้เลยนี่นี่มันจะอยู่อย่างนี้นะครับผมนี่จะวางไว้นี่แล้วก็วิ่งเข้าไปนะครับเก็บ ลงจากหัวตรงเนี้ยก็คือใส่ตัวฟอร์ดเข้าไปนะครับผมแล้วก็สู้ไปเรื่อยๆเก็บๆแล้วก็ต้องชนะด้วยนะเท่ดีไม่ชนะก็ได้ครับแล้วแต่อาดูครับตานี้พี่ได้กี่อันนะ นี่ยี่สิบอันนะครับนี่ยี่สิบสองอันนะครับคิดดูตาเดียวนะครับผมก็ได้เยอะเลยนะครับไปหาในเกาะสวรรค์เยอะสุดนะครับผมบอกเลยนะครับผมก็เกาะสวรรค์ลงเกาะแก้วไปโรงงานไฟฟ้าวิ่งอะไรประมาณนี้ทนหมอกไปนะครับก็ประมาณนี้เลยง่ายๆนะแป๊บเดียวเท่านั้นโอเคเดี๋ยวเราพูดไปถึงไหนแล้วสองโทเค็นนี้เรียบร้อยไปแล้วใช่ไหมน่าจะครบแล้วนะก็เหลือโทเค็นอันสุดท้ายก็คือเป็นโทเค็น M Coin นั่นเองนะครับผมซึ่งเราจะต้องใช้ทางด้านของโทเค็นสีม่วงเป็นหลักนะครับเดี๋ยวพี่จะอธิบายเพื่อแปลสภาพให้กลายเป็นโทเค็น M Coin นะครับผมอ่าแล้วก็มาหาโทเค็นสีม่วงก็ได้ทุกโหมดแต่ถ้าเกิดเยอะที่สุดก็แนะนำให้เล่นโหมดเกาะสวรรค์ธรรมดานะครับ rank ก็อาจจะตายก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนี่กับโทเค็น M Coin นั่นเองก็คือเป็น โมโค Coin ก็คือเป็นโทเค็นตัวนี้นะครับซึ่งพี่มีอยู่ หนึ่งพันสามร้อย ถือว่าเยอะมากเลย ซึ่งทำไมเราต้องใช้เยอะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเลเวลหกอ่ะมันจะปลดล็อกออกมาแล้วมันจะเป็นอะไรอยู่ข้างในนะครับผมเราต้องมีไว้เยอะนะ ซึ่งเราจะต้องแปลสภาพด้วยโทเค็นพีระมิดสีม่วงนะครับ ซึ่งมาเล่นเกมปิ้วๆเนี่ยก็คือเกมอะไร ใช้สองอันนะครับผมใช้สองโทเค็นเพื่อเล่นเกมเพื่อรับโทเค็น M Coin นะครับผมไม่งงนะ ต้องใช้สีม่วงเพื่อเล่นเกมสองครั้งนี่เห็นไหมขึ้นสองอันกดเริ่มนะครับผมก็ รูปแบบเกมก็เป็นเกมแบบยุค เก้าสิบ นะครับ เป็นมินิเกมก็คือเป็นเหมือนเราเป็นเอเลี่ยนยิงกันอะไรประมาณนี้ยานอวกาศอะไรประมาณนี้นะก็กดเริ่มนะครับผมก็ ยิงเลย ลูกศรจะมีแค่เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไม่ต้องกดปุ่มยิงนะครับผมก็มันยิงปกอัตโนมัติ ยิงจิ้ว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 อ๋อมันปิ้วปิ้วปิ้วเออชื่อชื่อของมันคือปิ้วปิ้วปิ้วเออชื่อเกมมันนะ <coughs> เห็นไหมได้มาสามสิบนะครับ <coughs> ก็ง่ายๆเลย อย่าให้เวลาหมดก่อนถ้าเวลาหมดก่อนก็คือแพ้นะครับ ก็ง่ายๆครับเล่นไปเดี๋ยวก็ได้มันมียากมั่งไม่ยากมั่งนะครับ ผมก็ ชิวๆนะครับผมแล้วก็นำทางด้านของโทเค็น M Coin ตรงที่เราเล่นเมื่อกี้เนี่ยที่ได้เมื่อแปลสภาพนะครับผมก็เอามาแลกของพวกนี้เลยนะครับ แต่พี่ขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปแลกนะครับ ผมให้เก็บไว้เยอะที่สุด แล้วเมื่อมันถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันว่ามันใช้กี่อันเนาะก็คือเผื่อแบบมันแลกสักพันหนึ่งอย่างเงี้ยเออแล้วน้องไม่มีอ่ะมันก็แย่นะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับผมก็เก็บไว้พอมันถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยแลกนะสำหรับคนที่อดใจไม่ไหวก็แลกได้ครับ ก็ไม่ว่ากันเนาะก็ถือว่าบอกแล้วนะครับ ผมก็เนี่ยก็มาเล่นก็มันก็ตาละสองโทเค็นเองนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ผมชิวๆเลยสำหรับน้องๆก็ความสามารถน่าจะได้อยู่มั้งพี่ก็คิดว่าน้องๆที่ติดตามช่องพี่นะครับ ผมก็ทำได้กันทุกคนแหละ โอเค ก็ไม่น่าจะงงแล้วสอนหาโทเค็นไปนะครับ พื้นที่ที่เยอะที่สุดคืออะไร เกาะแก้วไปเลย ไปเลยลงไปเลยบึ้มบึ้มบึ้มสู้ด้วยนะ <coughs> สู้ด้วยนะครับ ผมก็ประมาณนี้เลย เนี่ยคือเปอร์เซ็นต์ตอนหนึ่งร้อยเนี่ยคือเรามันยังไม่ปลดล็อกนะครับผมเพราะเรายังแฮ็กไม่ได้นะครับผมถ้าเกิดเราช่วยกันแฮ็กได้ มันก็จะปลดล็อกนะครับผมซึ่งช่วยกันก็คือต้องไปเล่นเกมมินิเกมนะครับ เยอะๆเลย อ่า ก็ตอนนี้ก็เล็งของไว้ก่อนว่าอยากได้อะไรนะครับ ซึ่งมันยังไม่ได้บอกว่าต้องใช้กี่ M coin นะครับโทเค็นกี่โทเค็น M coin นั่นแหละพี่มันมันชื่อ M coin อ่ะก็พี่ให้เรียกไง เออก็ประมาณนี้ก็งงเหมือนกันเรียกก็งงเหมือนกันคือเป็นโทเค็นสีเขียวๆนั่นแหละไม่รู้ว่าใช้กี่อันนะครับก็ก็ย้ำนะครับ ต้องแปลสภาพจากสีม่วงไปเล่นเกมสองโทเค็นเพื่อไปแลกทางด้านของจบเกมแล้วเอา M coin มาแลกของนะครับ ก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ ผมคลิปนี้ก็น่าจะเข้าใจกันทุกคนนะครับ ไม่งงแล้วนะ ชิวๆไปเลยนะครับผมโอ้โหก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปเลยนะ ขอให้ทุกคนได้ไอเทมเยอะๆเลยได้อ่าโทเค็นเยอะๆเลยนะครับผมเจอคลิปต่อไปจ้า